สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราก็จะมารีวิวของอะไรนะครับ
นี่เป็นสติกเกอร์นะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีครับ
พูดเลยครับรีวิวครับ
ไม่รีวิวเองไม่อยากรีวิวให้
ตอนนี้เราก็มีลูกชาย ที่หล่อในที่สุดในปัตตภีนะครับ คือตอนนี้ ก็ชื่อน้องอะไรครับ
Bancha ครับ
อ๋อ น้อง Bancha ครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องอะไรนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมอะไรนะครับ
กดไลค์ กดแชร์
อะไรอีกครับ
กด subscribe
Subscribe
ด้วย subscribe
Subscribe กดติดตามเราด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราจะมารีวิวอะไรครับ
บ๊ายบายนะครับทุกคน
โอ้ยังไม่ได้รีวิวของเลยบ๊ายบายซะละ
ลืมไป
สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราก็จะมารีวิวของอะไรนะครับ
นี่เป็นสติกเกอร์นะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีครับ
พูดเลยครับรีวิวครับ
ไม่รีวิวเองไม่อยากรีวิวให้
ตอนนี้เราก็มีลูกชาย ที่หล่อในที่สุดในปัตตภีนะครับ คือตอนนี้ ก็ชื่อน้องอะไรครับ
Bancha ครับ
อ๋อ น้อง Bancha ครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องอะไรนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมอะไรนะครับ
กดไลค์ กดแชร์
อะไรอีกครับ
กด subscribe
Subscribe
ด้วย subscribe
Subscribe กดติดตามเราด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราจะมารีวิวอะไรครับ
บ๊ายบายนะครับทุกคน
โอ้ยังไม่ได้รีวิวของเลยบ๊ายบายซะละ
ลืมไป
ตอนนี้เราจะมารีวิวอะไรครับ
บ๊ายบายนะครับทุกคน
โอ้ยังไม่ได้รีวิวของเลยบ๊ายบายซะละ
ลืมไป